Honda Civic นะครับ 1.8 ตัว E ปี 2020 เดี๋ยวก็จะมีการทำความสะอาดให้ใหม่นะ แล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็ยางใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวยางดันลอปตัวยางอะไหล่สำรองมีมาให้เหมือนเดิม ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายใน 1 ชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
ต้อนรับหน้าหนาวนะฮะเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็มีรถเข้าใหม่มาอัปเดตให้ดูกันในเดือนนี้รัวๆกันไปเลยก็แล้วกันคันนี้นะฮะเป็นรถเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย Honda Civic 1.8 ตัว E ปี 2020 ถ้าเกิดสมมุติว่ามีพี่ๆท่านใดที่กำลังหา Civic ตัวนี้อยู่มาเลือกดูตัวจริงที่ปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลยน่าจะเกือบครบทุกสีแล้วตอนนี้แต่ถ้าเกิดยังสีแบบคลีนๆแต่งเอาไปเพิ่มเติมสวยๆแนะนำเป็นตัวสีนี้อันว่าเป็นอะไรที่โคตรแจ่มเลยตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรองท็อปไฟเนี่ยให้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์แล้วก็กระจังหน้าจะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้มาให้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างเครื่อง 1.8 เนี่ยไม่มีอะไรมากตัวบล็อกพวกนี้เนี่ยคือเราทราบกันดีเดี๋ยวก็จะมีการทำความสะอาดให้ใหม่นะแล้วก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อส่วนสำหรับตัวกรองอากาศเนี่ยตรงนี้เบิกมาแล้วเดี๋ยวรอให้เขาล้างก่อนแล้วเนี่ยจะเปลี่ยนตัวกรองอากาศมือหนึ่งให้ส่วนสำหรับตัวแบตเตอรี่เนี่ยเดี๋ยวตรงนี้ก็จะมีการเช็คในเรื่องตัวระบบไฟให้ด้วยนะครับเดิมๆสวยๆเลยนะไม่มีคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มก็อาจจะมีรอยปงรอยเปื้อนบ้างครับแต่ว่าพวกไส้นงไส้ในอะไรต่างๆก็คือเดิมหมดตรงนี้เนี่ยอย่างหนึ่งเลยที่ต้องทราบกันดีนั่นก็คือเราจะมีการรับประกันโครงสร้างแล้วก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์แต่ตัวสายนี่หลุดนะเดี๋ยวนี้ต่อให้ใหม่ อันนี้น่าจะเป็นตัวสายฉีดน้ำกระจก นะครับเดี๋ยวนี้จัดการให้เรื่องเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิดอย่างหลักๆเลยเนี่ยเราเน้นกันในเรื่องตัวโครงสร้างเนี่ย body ตัวรถเนี่ยคือสวยมากแล้วก็ถ้าเกิดอย่างใครต้องการแบบสภาพเทียบกับมือหนึ่งเนี่ยตอนนี้มันอาจจะยังไม่แบบฟิ้งฟังอะไรมากนะฮะแต่ถ้าเกิดอย่างล้างเสร็จเนี่ยมันเข้าใจกันได้ว่าแบบเฮ้ยยังไงมันก็ต้องสวยมีรถล้างที่ไหนแล้วออกมาแล้วไม่สวยไม่มีเป็นไปไม่ได้คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูตัวด้านข้างกันบ้างด้านข้างเนี่ยมีการเก็บความสวยงามให้แล้วในอย่างหนึ่งเพราะว่าอย่างตัวนี้เนี่ยคือรถเนี่ยมันมามันใช้มาน้อยแล้วก็อย่างหนึ่งคือสภาพโดยแบบรอบนอกทั้งหมดเนี่ยคือมันจะเป็นค่อนข้างที่สวยมากแล้วก็ล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวตรงรุ่นของ FC ตัวก่อน Minor Change แล้วก็ยางใส่อยู่ตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวยางดันลอปตัวนี้เนี่ยจะเป็นยางปีใหม่เลยส่วนสำหรับฟิล์มเนี่ยทุกบานจะมีการติดมาแล้วเรียบร้อยเรื่องของตัวภาษีพรบเนี่ยตรงนี้ถามมันเข้ามาเยอะเดี๋ยวเราก็จะมีการเปลี่ยนให้สมมุติว่าก่อน3เดือนเนี่ยมันจะมีการหมดอายุในเรื่องตัวพรบปุ๊บเราจะมีการดำเนินการเป็นแบบออโต้ให้เลยเพราะว่าถ้าเกิดอย่างแบบนี้เนี่ยเราจะไปต่อก่อน3เดือนเนี่ยมันไม่ได้ผิดกฎหมายหรือว่ามันไม่สามารถทำได้ในกรมขนส่งคราวนี้เดี๋ยวพามาดูภายในกันบ้างสำหรับตัวด้านในเนี่ยนะ 1.8 ตัว E คันนี้ได้มาเป็นตัวเบาะหนังสีดำมีเกียร์ออโต้เป็นในตำแหน่งแนวตั้งแล้วก็ตัวเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮพวงมาลัย multifunction กระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าแอร์แบ็กครบหมดแล้วก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดอย่างของตัวก่อน Minor Change เนี่ยมันยังไม่มีกล้องแต่สำหรับตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นจออยู่ตรงกลางเครื่องเสียงแล้วก็มีกล้องมาให้ในตัวด้วยส่วนระบบปรับอากาศก็จะเป็นแบบออโต้เหมือนเดิมสีนี้มันจะได้เข้ามาเยอะเพราะว่าอย่างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคน ที่เขาอาจจะมีการเปลี่ยน หรือว่าอาจจะมีการเบื่อตัวรถเนี่ยเขาอาจจะเบื่อสีนี้ก็อาจจะมีการเปลี่ยนหรือว่ามีการ turn มาเป็นตัวแบบซีวิตตัวใหม่อะไรอย่างแบบนี้นะเพราะนั้นอย่างปัจจุบันตอนนี้ตัวมือหนึ่งอะถ้าเกิดเราย้อนกลับไปเนี่ยราคาเป็นล้าน แต่พอเวลามาเป็นมือสองในปัจจุบันตอนนี้ปี 67 ตัวนี้ราคาจับต้องได้ง่ายกว่าเดิมเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือด้านท้าย ตัวนี้เนี่ยไฟเลี้ยวไฟเบรกติดหมดทุกดวง แล้วก็คิ้วกันชนด้านล่างจะเป็นแบบโครเมียม มีกล้องมองหลังมาให้ ตัวฝาท้ายนี่กดเปิดปิดแบบนี้ได้เลยสำหรับตัวยางอะไหล่สำรองมีมาให้เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวม่านพับปิดนะฮะมันจะสามารถพับแบบนี้ได้ นะครับพื้นที่ในการเก็บสัมภาระไม่ต้องเป็นห่วง พวกนี้คือรถมันกว้าง แล้วก็เป็นตัวรถที่มันใหญ่ นะครับเพราะนั้นเก็บของได้เยอะจุของได้หลายลิตรนะครับซีวิตเนี่ยสำหรับคนที่เหมาะในเรื่องตัวการใช้งานเนี่ยมันไม่ได้มีการจำกัดเพศ หรือจำกัดในเรื่องตัวอายุ อย่างสมมุติว่าแบบเป็นเด็กที่เรียนมหาลัยอยู่ตอนนี้ หรือคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราอาจจะอยากให้ลูกไว้ขับไปทำงาน หรืออย่างพนักงานบริษัทบางคนอาจจะเพิ่งแบบผ่านโปรแต่ยังไม่มีรถใช้ไว้ในการเดินทางไปทำงาน ตัวรถรุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ในเรื่องตัวการประหยัดน้ำมันถือว่ากินน้ำมันไม่เยอะมากคันนี้นะเอาไปในราคา 549,000 บาทพอ 549,000 บาทพอ 1.8 ตัว E รถปี 2020 ใครที่กำลังหาซีวิตโฉมนี้อยู่นี่รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกค้าต่างจังหวัด อันนี้จะเน้นมากเลย เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นใกล้ช่วงจะสิ้นปีแล้วอย่างสมมุติว่าอยู่ในจังหวัดอื่น แต่อยากจะออกรถที่เรา มันจะมีไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นเอกสารถึงหน้าบ้านให้ฟรีเลย แล้วก็มีบริการจัดส่งรถตอนที่รถมีการอนุมัติแล้ว ถ้าเกิดลูกค้าไม่สะดวกจัดส่งได้ทั่วประเทศไทย ส่วนใครสนใจก็เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัว ID Line add ไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่อมาตอนนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงเอาไปทำความสะอาดก่อนและเดี๋ยวจะมาเจอตัวจริงรับประกันได้เลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ